Okay, thank you very much.
Thank you.
รอให้ลูกค้าเขาเดินพ้นไปก่อนแล้วค่อยหุบยิ้มก็ได้มั้ง
ที่ฉันหุบยิ้มไม่ใช่เพราะคนพวกนั้น แต่เพราะการต้องอยู่กับเธอสองคนต่างหาก
พูดแบบนี้กับคู่หมั้นที่ไม่เจอกันตั้งนาน ไม่โหดร้ายไปหน่อยหรอ
การที่พ่อยัดเยียดใครก็ไม่รู้ต่างหากมาเป็นคู่หมั้น นี่สิโหดร้าย โดยเฉพาะตอนนี้ ที่ฉันมีคนที่อยากอยู่ใกล้ๆด้วยอยู่แล้ว
หมายถึงผู้ชายที่น่าสงสารคนนั้นน่ะหรอ
หยุดพูดแบบนั้นกับกีตาร์นะ
อย่าบอกนะว่านายไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ลูกคุณหนูที่เอาแต่น่าสงสารตัวเองอย่างนาย วันหนึ่ง ได้มาเป็นที่พึ่งให้ใครบางคน ก็คงรู้สึกดีมากเลยสินะ เลิกหลอกตัวเองได้แล้ว นายก็แค่สงสารเขา แล้วใช้เขามาทำให้ตัวเองรู้สึกดี
หยุดพูดเลยนะ ก่อนที่ฉันจะไม่เหลืออะไรให้เธอ แม้แต่ความสงสาร
พี่เตรียมอาหารเย็นไว้ให้แล้วครับโซ
ครับ ขอบคุณครับ กีตาร์ครับ ที่ผ่านมาตอนผมไม่อยู่ มีใครมาวุ่นวายกับกีตาร์หรือเปล่า
ก็ไม่มีนะครับ
วันนี้ที่ผมไปทำงานอ่ะ พ่อก็พูดถึงแต่เรื่องงาน ไม่พูดถึงเรื่องกีตาร์เลย ผมกำลังสงสัยว่า เขาวางแผนทำให้ผมตายใจ
คิดมากนะครับโซ ทานข้าวกันเถอะ
กีตาร์ เรื่องลินดาครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะปิดนะ ทั้งหมดมันเป็นความคิดของพ่อ
พี่เข้าใจครับ ทานข้าวกันเถอะ เดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อนนะ
ครับ
คุณเจครับ
เอาคุณกี ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เรียกคุณกีออกมาเวลานี้ พอดีคุณชายมาขอให้ผมช่วยคุย เพราะคุณชายรู้สึกว่าคุณกีมีเรื่องไม่สบายใจ แต่ไม่กล้าพูดออกมา
ผมปิดโซไว้ไม่อยู่จริงๆด้วยสินะครับ วันนี้คุณท่านมาขอพบผมเป็นการส่วนตัวครับ ถึงผมจะไม่อยากยอมรับ แต่ทุกอย่างที่ท่านพูดมันก็เป็นเรื่องจริง วันหนึ่งโซก็ต้องออกเดินทางไปทำงานทั่วโลก ทุกอย่างมันวางไว้หมดแล้วล่ะครับ รวมถึงเรื่องคุณลินดาด้วย
ครับ คุณท่านส่งคุณลินดาเรียนตั้งแต่เด็กๆเพื่อให้เหมาะที่จะเคียงข้างคุณชาย
คนละเรื่องกับผมเลยนะครับ
ผมเห็นคุณกีแล้ว นึกถึงตัวผมเองสมัยก่อนเลยครับ
ยังไงล่ะครับ
อยากรู้ไหมครับ ทำไมผมถึงมาเป็นเลขาคุณท่านได้
คนคนนี้ มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไร